สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ จะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลย Toyota Altis นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ ปี สิบสาม โฉมหน้าแบนแบบนี้เลยนะคะ สีเดิมรถดีราคาถูกนะคะ มาอีกแล้วนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ น้ำมันล้วนไม่ติดแก๊สมาก่อนนะ ที่สำคัญบอดี้ของคันนี้เดิมๆ สีเดิมๆ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถนะคะ บอดี้กันนะคะ ด้านในด้านนอกแล้วก็โครงสร้างของคันนี้กันเลย สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ได้ในส่วนตัวไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้าติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียม สอง เส้น พร้อมโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ทะเบียน หนึ่งกไก่ออ่างแปดหนึ่งสามสอง นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพแบบนี้เลย ตัวรถคันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์ทองนะ ใครที่หาโฉมหน้านี้อยู่นะคะ รีบเลยนะ เพราะว่าตัวรถคันนี้ราคาก็ถูกสีรถก็สวยนะคะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวยางนะคะ เป็นยางของ Bridgestone ได้ยางใหม่ปี ยี่สิบเอ็ด ไปด้วยเลยนะคะ มาพร้อมแม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยนะ ข้างๆนะคะ ตัวรถจะติดโลโก้ว่า วี วี ที ไอ นะคะ Duo แบบนี้เลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน การควบคุมการใช้งานนะคะ จะเป็นตัวกุญแจแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกได้นะคะ ส่งเสียงเรียกได้นะคะ ถ้าเกิดหารถไม่เจอ ตัวนี้ก็สามารถใช้ควบคุมการใช้งานได้เลย ถือว่าสะดวกสบายมากๆ กระจกเดิมๆแบบนี้นะคะ มีโลโก้ Toyota นะคะ ทุกจุดให้ลูกค้าได้มั่นใจว่า กระจกไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแตกนะคะ เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานเลย ถัดมาเลยนะคะ ตัวยางเส้นที่สอง เป็นยาง Bridgestone เช่นเดียวกัน มาพร้อมกับตัวแม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อตห้ารูนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเลยนะ มาพร้อมด้านหลังนะคะ ด้านหลังของคันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้กับลูกค้าทั้งสองจุดเลยนะคะ มาพร้อมสปอยเลอร์ด้านหลังติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน มีโลโก้นะคะ Corolla Altis นะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะ แล้วก็ด้านท้ายของคันนี้นะคะ มีโลโก้ หนึ่งจุดหก ตัว G นี่ ไฟเบรกดวงที่สาม ก็ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวไฟของคันนี้นะคะ บอกเลยว่า ไฟด้านหลังนี่เขาเป็นทรงกลมนะ ถือว่าสวยๆเลย ใครที่หาโฉมหน้า ท้ายแบบนี้ก็หาอยู่ก็รีบเลยนะคะ เพราะว่าตัวรถคันนี้ว่างเพียงคันเดียวเท่านั้นนะคะ ถัดมาเลยนะคะ เป็นยาง Bridgestone เส้นที่สามนะคะ ในยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อตห้ารูแบบนี้นะคะ พร้อมโลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลย Toyota นะคะ ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้เลยนะ รอบคันนะคะ กระจกเดิมทั้งคันไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ไม่เคยแตกด้วยที่สำคัญได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้น แล้วก็ได้แม็กเดิมแท้จากโรงงานทั้งสี่เส้นนะคะ ใครหาชมหน้านี้อยู่นะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะ เพราะว่าคันนี้นะคะถ่ายคลิปนะคะ วันที่ เจ็ด เดือน หก สองห้าหกห้า นะคะ ใครที่หาอยู่รีบเลย ตัวรถคันนี้รีบมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมเลยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เข้ามาไวไปไวจริง เดี๋ยวพาไปชมภายในของคันนี้กันเลยค่ะ พามาชมภายในของคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในเป็น two-tone สีดำตัดสีเบจแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันนะคะ ที่เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้คนขับนะคะ แล้วก็ฝั่งอื่นไม่ใช่ออโต้นะ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวกระจกนะคะ ตัวล็อกรถปลดล็อกภายในรถนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ได้เลยนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ฟังก์ชันคันนี้ถือว่าครบเครื่องสำหรับรถปี สองพันสิบสาม คันนี้เลยนะคะ เลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมรถมือเดียว บอดี้เดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเพชรยนต์คัดรถเกรด เอ นะคะ ไม่เอารถชนหนักมาขายแน่นอน ถัดมาเลยนะคะ ภายในคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของตัวออปชันนะคะ ที่เป็นวิทยุนะคะ จอเดิมๆแบบนี้เลยนะ วิทยุเดิมแท้โรงงานนะคะ ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เลย นี่ ที่เก็บสัมภาระด้านในนะคะ คู่มือก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะ เรามาดูสำเนากันนะคะ ว่าเป็นนามใครใช้มาก่อน คันนี้นะคะ เจ้าของรถนะคะ คนเดิมนะคะ เป็น อู้ คันนี้เป็นรถบุคคลใช้งานนะ ขับใช้งานในกรุงเทพนะคะ ใครที่หาอยู่รีบเลย เพราะว่ารถบุคคลใช้นะคะ คันนี้รถไม่ช้ำไม่บอบช้ำแน่นอน ที่สำคัญบอดี้เดิม ลูกค้าขาได้ไปก็คุ้มเลยนะ นี่ มาพร้อมกับไฟส่องแผนที่ด้านบนนะคะ แล้วก็มีในส่วนของฟังก์ชันออปชันต่างๆนะคะ นี่เลย อ่า ตัวนี้ก็จะคอยบอกด้วยนะคะ นี่ ครบจบในหนึ่งคันนะคะ ตัวไฟไม่มีไฟโชว์นะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไมล์เท่านี้ถือว่าน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นออติสด้วย เราไปดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกัน ที่สำคัญก่อนไปนะคะ คันนี้ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าล้อเล่นนะคะ เบาะหนังปรับมือนะคะ ลูกค้าขา ปรับมือทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่ ด้านหลังตัวรถนะคะ มาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งนะคะ พื้นที่ด้านหลังบอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ สามารถใส่ของหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงก็ใส่น้องหมาน้องแมวได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสัตว์ต่างๆที่ลูกค้าเลี้ยงอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังก็สามารถใช้คนนั่งได้ด้วย คนก็สามารถนั่งได้นะคะ เด็กเล็กเด็กโตนะคะ ผู้ใหญ่ก็นั่งได้เช่นเดียวกัน เรามาดูพื้นที่การเก็บของด้านหลังกันเลย ด้านหลังคันนี้บอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้สามใบถึงสี่ใบใหญ่ๆได้เลยนะคะ ขับออกต่างจังหวัดก็สบายนะคะ เพราะว่าตัวรถคันนี้เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วย ที่สำคัญนะคะ เครื่องเขาทนจริงๆนะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมียางอะไหล่นะคะ ใส่มาเรียบร้อยนะคะ ยางอะไหล่นี่คือตรงรุ่นเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงาน เพราะมีมาร์กแต้มสีสีแดงสีเหลืองแบบนี้นะคะ ได้เป็นยาง Bridgestone ด้วย แล้วก็มีแม่แรงคู่มือนะคะ ติดตั้งมาให้ในส่วนของเครื่องมือเรียบร้อยเลย บอดี้ด้านหลังเขาเดิมๆ ใครที่หาอยู่นะคะ โฉมหน้านี้ รีบเลย เพราะว่ารถคันนี้สวย สภาพเดิมๆเลย เดี๋ยวเปิดในส่วนของห้องเครื่องให้ลูกค้าชมกันเลยนะคะ อันนี้คือสตาร์ทรถอยู่นะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์นะคะ เสียงนุ่มมากนะคะ แล้วก็ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่องพันหก พันหกร้อยซีซี body ด้านในนะคะ โครงสร้างตัวรถนี่ให้ดูหัวน็อตเลย โครงสร้างของตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ มาพร้อมกับด้านข้างของตัวรถนะคะ แก้มด้านซ้ายนะคะ ก็ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ โครงสร้างเดิมๆ สีเดิมๆนะคะ ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะ แต่ต้องบอกก่อนว่า ฝากระโปรงรถนะคะ อาจจะมีรอยไขไปทำสีมาบ้างนะคะ เพราะว่ารถปี สิบสาม นะ ต้องบอกลูกค้าก่อน แต่ว่าให้ลูกค้าได้มั่นใจกว่าเดิมว่า ฝากระโปรงเขาเดิมนะคะ มีโลโก้ Toyota สลักอยู่แบบนี้เลย โครงสร้างเม็ดอาร์คตัวรถนะคะ เดิมๆ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะ นี่ สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถ Toyota Altis คันนี้อยู่นะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ